วิธีแก้ไข YouTube ด้วยแอปพลิเคชัน YouTube Studio บนมือถือ แบบง่ายๆด้วยตัวคุณเอง สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิรมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ก็หลายๆท่านถามเข้ามาว่าพี่จะแก้ไขไฟล์วิดีโอเนี่ยนะครับของตัวเองเนี่ยบนมือถือยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนว่าทำยังไง แต่ก่อนจะเริ่มต้นก็ฝากเพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้เวลาที่มีข้อมูลใหม่ๆนะครับวิดีโอใหม่ๆเพื่อนๆจะได้เอาไปปรับใช้กับธุรกิจของเพื่อนๆได้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ในวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีแก้ไขนะครับ ไฟล์วิดีโอของคุณที่คุณอาจจะลืมใส่ชื่อเรื่องบ้าง ลืมใส่พวกรายละเอียดบ้าง ใส่ keyword บ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับทำยังไงนะครับก่อนอื่นทุกท่านเนี่ยจะต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มาก่อนนะครับเนี่ย ใน App Store หรือ Play Store นะครับหรือใน Google Store แล้วแต่เลยนะครับ แต่ให้หาไฟล์นี้ให้เจอ นะครับ เราอาจจะพิมพ์คำว่า YouTube Studio ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ดูนะครับ แต่จริงๆพอพิมพ์ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีคำนี้ขึ้นมาเห็นไหมเนี่ยนะครับ YouTube Studio ลองคลิกเข้าไปครับ เห็นไหมครับจะมีรูปภาพอันนี้ขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย YouTube Studio นะครับเราก็กดติดตั้งแล้วเราก็กดเปิดขึ้นมาเลยพอเรากดติดตั้งเสร็จแล้วเรากดเปิดขึ้นมา พอเรากดเปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับถ้าท่านใดที่ยังไม่เคยล็อกอินเข้าไปในระบบเนี่ยเขาจะให้เราล็อกอินเข้าไปในระบบโดยการใช้นะครับ อีเมลที่คุณใช้ในการสมัครช่อง YouTube นั่นเองแล้วก็ password ใส่เข้าไป พอใส่เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมา สมมุติว่าผมต้องการแก้ไขไฟล์วิดีโออ่ะเอาไฟล์แรกนี้เลยแล้วกันนะครับ ต้องการแก้ไขวิดีโอนะนะครับผมก็กดที่ไฟล์วิดีโอตรงนี้กดจิ้มเข้าไป นะครับพอผมกดจิ้มเข้ามาแล้วเนี่ย ให้เราสังเกตด้านบนนะครับจะมี รูปดินสอ กับเป็นรูปคล้ายๆกับดาษกระดาษแบบนี้นะครับ รูปดินสอเนี่ยเขาไว้ให้เราแก้ไข นะครับอันนี้แก้ไขแต่ถ้าอันนี้เนี่ยจะเป็นการแชร์นะครับแชร์ต่างๆอ่ะกดที่ดินสอเลยครับ อ่าเห็นไหมครับ ก็จะได้ข้อมูลมาแบบนี้ อ่าได้ข้อมูลมาแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราจะแก้ไขรูปภาพหน้าปกก็ให้เราจิ้มที่ตรงนี้ได้เลยเห็นไหมครับมันจะมีดินสออยู่อ่าเราจิ้มตรงนี้เนี่ย เราก็จะแก้ไขได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ออกไปอ่าไปออกแบบก่อนเนาะออกแบบให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยเข้ามาแก้ไขข้อมูลนะครับ หรือนะครับเราจะแก้ไขข้อมูลตรงไหนได้อีกอย่างเช่น ชื่อเรื่องอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับเนี่ยเราสามารถเข้าไปกดกดจิ้มเข้าไปเห็นไหมมันก็จะให้เราแก้ไขข้อมูลได้นะครับเราก็แก้ไขได้เลย อ่าอะไรอีกข้อมูลสาธารณะแก้ได้ไหมอ่ะจิ้มเข้าไปเห็นไหมครับก็จะมีให้เราเลือกนะครับเป็นแบบนี้ อ่าอะไรอีกอ่ารายได้ คำว่ารายได้ตรงนี้ของผมเนี่ยมีมีรายได้นั่นแปลว่า ผมสามารถเปิดหรือปิดการสร้างรายได้ได้ การจะสร้างรายได้นั้นต้องผ่านกฎของ YouTube ก็ไปศึกษาเรื่องของกฎของ YouTube ดูแล้วกัน นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะตอนนี้คือ YouTube เนี่ยเขาจะกำหนดว่าวิดีโอที่คุณทำขึ้นมาเนี่ยมันเป็นช่องเด็กหรือเปล่า มันเกี่ยวกับเด็กหรือเปล่า นะครับ ถ้าไม่เกี่ยวกับเด็กคุณก็ ติ๊กตรงนี้ว่าไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยว อ่า ไม่เกี่ยวกับเด็ก อ่า นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยจะเป็น playlist นะครับ playlist ของ เอ่อข้อมูลของคุณ คุณมี playlist เกี่ยวกับอะไรบ้าง อ่า สมมติผมทำช่องสอนอ่ะให้ดูก็ได้ playlist ก็คือจะประมาณขอจิ้มเข้ามาเห็นไหมครับ ก็จะมีสอนเรื่องอ่า Youpik หารายได้เสริมซิมปันสุขอ่าการทำ ad อะไรเงี้ย ก็จะอยู่ในในนี้หมด ก็แยกเป็นหมวดหมู่เอาไว้ ข้อดีก็คือเวลาที่คนอื่นเข้าเข้ามาดูเนี่ยเขาก็จะได้ดูง่ายนะครับ ดูง่าย แล้วก็ศึกษาข้อมูลได้ แล้วก็อันล่างล่างสุดเลื่อนลงมาเนี่ย ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพวก keyword นะครับ เป็น keyword เป็นอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถใส่แล้วก็เพิ่ม tag ลงไปตรงนี้ได้นะครับนะแค่เราคลิกปุ๊บมันก็เพิ่ม tag ได้ได้ไหมเนี่ย นะครับ อันนี้ก็หมดแล้วในส่วนหนึ่ง ทีนี้อีกส่วนหนึ่งตรงนี้มันจะมีอะไรอ่ะลองจิ้มดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะกำหนดเลยว่า ข้อมูลของคุณเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณอยากเปลี่ยนหมวดหมู่นะครับ อยากเปลี่ยนหมวดหมู่เนี่ย จากตรงนี้จากการศึกษาเนี่ยไม่ไม่ใช่เป็นการศึกษาแล้ว อาจจะเป็นเกี่ยวกับ อ่าเกี่ยวกับบล็อก เกี่ยวกับอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีข้อมูลอยู่ประมาณนี้ คุณก็เปลี่ยนได้นะครับ คุณก็คลิกเลือกเปลี่ยนได้ หรือว่าจะไม่ให้มีการแสดง อ่าเหตุผลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยคุณก็เลือกจากตรงนี้ได้ หรือว่าจะลบ วิดีโอ YouTube นี้ออกไป ก็ได้นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ หลังจากที่คุณแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะครับ ระบบมันก็จะให้เราเนี่ยนะครับ บันทึก เห็นไหมข้างบนตรงนี้อ่ะมัน ออกไปเร็วนิดนึง ข้างบนตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำว่าบันทึกนะครับ เนี่ย เราก็ กดบันทึกเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแค่นี้เอง ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก ทีนี้ แล้วถ้าวิดีโอมันเป็น ถ้าเรามีวิดีโอที่เป็นแบบ playlist ล่ะ เป็น playlist อย่างนี้นะครับ ผมจะให้เพื่อนกดดูตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่เป็นสามขีดนี้นะครับสามขีดนี้จิ้มกดจิ้มเข้าไป เห็นไหมครับ ตรงสามขีดเนี่ยมันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงข้อความ playlist วิดีโอทั้งหมด อ่ะ ลองดูวิดีโอทั้งหมดซิคือยังไง นี่นะครับ ก็จะเป็นหน้าวิดีโอทั้งหมดที่เราต้องการ สมมติว่าผมต้องการที่จะแก้ไขวิดีโอตัวนี้ผมก็จิ้มเข้าไปนะครับ เนี่ยผมก็จะสามารถที่จะแก้ไขข้อมูลต่างๆได้เลย แล้วก็เข้ามาดูสถิติต่างๆได้ด้วยนะครับ ก็คือดูได้จากตรงนี้ อ่า นะครับ แล้วตัว playlist ล่ะ playlist อ่ะ กดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ playlist นะครับ นี่นะ playlist ตรงนี้นะครับ กดจิ้มเข้าไป ก็จะเป็น ให้เราเลือก playlist ที่เราต้องการทั้งหมดนั่นเองนะครับ ว่าเอ้ยเรามี playlist อะไรบ้างที่เราสอนไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราก็กดจิ้มเข้าไป สมมติว่าเราต้องการจิ้มปุ๊บเข้าไป เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็น playlist ขึ้นมาแบบนี้ อ่า นะครับ เราก็สามารถที่จะแก้ไขข้อมูลต่างๆได้ อ่ากดจิ้มเข้าไปนะครับก็จะเป็นการแก้ไข playlist ของของตัวเราเองเนี่ยนะครับเราก็แก้ไขได้นะครับจากตรงนี้อ่านะครับอันนี้คือการแก้ไข playlist เนาะนะครับใครเข้ามาดูวิดีโอนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับหรือว่าจะแชร์ playlist นี้ออกไปอ่ากดแชร์นะครับ เนี่ยเขาก็จะมีให้เรากดคัดลอกครับแล้วเรากดคัดลอกแล้วก็เอาลิงก์ไปแชร์ได้นะครับอันนี้เรื่องของการแชร์เนาะนะครับ ส่วนเรื่องของการแชร์เดี๋ยวเดี๋ยวมาสอนวิธีการแชร์จากตัว อ่า YouTube Studio อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นให้เรายิง ซิงค์ไปที่ในส่วนของอ่า แอปของ YouTube นั่นเองนะครับพอเราทำทุกอย่างเสร็จสับเสร็จสิ้นหรือว่าเราต้องการแก้ไขเฉพาะอันเฉพาะส่วน แก้ไขเฉพาะด้านอ่ะสมมติเราแก้ไขต้องการแก้ไขเราก็จิ้มไปที่ไฟล์ที่เราต้องการไหมมันก็จะแก้ไข ทีละไฟล์ได้แบบนี้นะครับอ่ะก็ไม่ยากเนาะลองลองเข้ามาเล่นดูนะครับเพราะว่าทุกอย่างเกิดจากการเรียนรู้เรียนรู้เสร็จแล้วเราต้องลองทำพอเราไม่ลองทำนะครับเราจะ ทำไม่เป็นอ่าบางคนเรียนรู้ไว้เยอะแยะมากมายเลยครับแต่ว่าไม่เคยได้เอาไปใช้งานหรือว่าไม่เคยได้ศึกษาหรือว่าลงมือทำอย่างจริงจังมันก็จะทำไม่ได้นะครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ฝากเอาไว้นะครับสำหรับ การ เข้ามาแก้ไขไฟล์วิดีโอของคุณนะครับเกี่ยวกับ YouTube โดยการใช้แอปพลิเคชัน YouTube Studio นะครับ โอเคงั้นก็จบไว้ประมาณแค่นี้ก็ก่อนจากกันไปก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันกดติดตามนะครับ กด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้เวลาที่มีวิดีโอใหม่ๆเพื่อได้เอาไปปรับใช้กับธุรกิจของเพื่อนๆได้นะครับโอเคแล้วเจอกันในต่อไปสวัสดีครับ